สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเจ๊หวานซอยเก้ากันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางหวยหุ้นนะคะอ่าเมื่อวานวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เมื่อวานเจ๊ให้รูดวิ่ง สาม กับ หก นะคะ เมื่อวานบอกว่าให้เน้น หก เนาะ เน้น หก ตัวเจาะก็จะมี สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด อะเนาะ ก็ เมื่อวานนี้นะคะ ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็มีนะ ในกลุ่มใครที่ไม่ได้ดูทาง YouTube ก็ถ้าอยากเข้าในกลุ่ม แนวทางหวยฟรีนะคะ ก็ สามารถเข้าร่วมได้ฟรีนะคะ สนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์กันเข้ามานะ ใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์ไลน์ให้แอดอยู่เนาะ บางวันเจ๊อาจจะอัพคลิปไม่ทัน YouTube นะคะ เนาะ แต่ก็จะมีแจ้งในกลุ่มนะคะ แจ้งในกลุ่มหวยเนาะ อ่ะ มาดูผลรัสเซียของเมื่อวานกันเลยนะคะ ศูนย์สี่เก้ากับสามแปดเนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะเข้าเลขสามนะคะ เข้าเลขสามและเข้าตัวเจาะด้วยเนาะ ตรงๆสามแปดนะ ผลอังกฤษออกศูนย์ศูนย์หกนะคะ หกศูนย์ เด้งบนล่างนะคะ ตัวนี้เด้งบนล่างเด้งเลขหกนะ หกบนล่าง ผลเยอรมันออก ห้าเก้าแปด กับเจ็ดเก้านะคะ อันนี้คือหลุดรัฐเยอรมันนะคะ หลุดเยอรมันอีกแล้วนะ อ่ามาดูของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเนาะ อ่า พรุ่งนี้ก็หวยไทยออกนะคะ แนวทางหวยไทยสามารถดูได้ในได้ที่กลุ่มนะคะ กลุ่มแนวทางของเจ๊เองนะ สนใจเข้าก็แอดไลน์เข้ามาเลยนะคะ อ่ะ หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ สามรัฐ เยอรมัน อังกฤษ รัสเซียเนาะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูดบนล่างนะคะ วันนี้รูดบนล่าง ถ้าซื้อในเว็บจะได้บาทละ เก้าสิบ บาทเนาะ รูดบนล่าง สี่กับแปดนะคะ สี่กับแปดเนาะ วันนี้ให้เน้นแปดไปหนักหน่อยนะ เน้นแปดหนักหน่อย อ่ะ ตัวเจาะ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่ห้า สี่เจ็ด แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แปดหก แปดเจ็ด นะคะ แปดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เนาะ สามตัวเผื่อลุ้นนะคะ สามสี่ศูนย์ สามสี่ห้า ห้าแปดศูนย์ นะคะ ใครที่ชอบก็ตามกันได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบก็รอวันอื่นๆนะคะ วันนี้ก็วันอังคารเนาะ ยาวๆไปเลยถึงวันศุกร์นะคะ หวยหุ้นปิดเสาร์อาทิตย์นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.